สาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการจัดมหกรรมสมุนไพรเมืองสุราษฎร์ธานีครั้งที่3ค่ะเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่หันมาใส่ใจในเรื่องของสมุนไพรในชุมชนและการป้องกันแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ แรกตะวันนี้ค่ะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายแพทย์กูซักกูเกียรติกูลนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานเปิดมหกรรมสมุนไพรเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะหรือว่าเมืองสุราษฎร์ธานี Herbal City ครั้งที่3ค่ะพร้อมด้วยนายอภิเดชพรหมคุมสาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีบุคลากรสาธารณสุขนะคะแล้วก็มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนักเรียนนักศึกษาภาคีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกแล้วก็แปรรูปสมุนไพรรวมไปถึงประชาชนเข้ารวมค่ะ
ครับการจ้างครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาระบบบริการแพทย์แผนไทยนะครับครบวงจรและเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานแพทย์แผนไทยนะครับส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรในบัญชียา หลักแห่งชาตินะครับและก็ยาปรุงเฉพาะรายพัฒนาศักยภาพการดูแลผู้ป่วยนะครับ NCD โดยศาสตร์การแพทย์แผนไทยครับการสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายหม้อพื้นบ้านกลุ่มปลูกกลุ่มแปรรูปสมุนไพร การกลุ่มท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับและการสร้างภาพลักษณ์การประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงการรณรงค์นะครับประชาชนในพื้นที่เนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องสมุนไพรในชุมชนผลิตภัณฑ์สมุนไพรการรักษาโรคด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยนะครับเพื่อป้องกันแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้สำหรับงานนี้จัดขึ้นวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับนะภายในงานมีการแสดงบูธนิทรรศการผู้นานวิชาการเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยหัตถกรรมไทยผดุงครรภ์ไทย กรมวิสาหกิจชุมชนนะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกิจกรรมเวิร์กช็อปกับหรือที่ต้นทำยาดมสครับผิวค็อกเทลสมุนไพรรวมไปถึงกิจกรรมเสวนาของหน่วยงานภาครัฐเอกชนอีกด้วยครับเราไปฟังเสียงคุณหมอกันเลยครับ
ปีนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์แผนไทย แล้วก็สนับสนุนให้ใช้ ศาสตร์แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกเนี่ยครับเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาสุขภาพและรักษาโรคภัยต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของสมุนไพรเพื่อดำรงให้กับสมุนไพรไทย ซึ่งมีประวัติมายาวนานในการที่จะสืบต่อไปนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็สนับสนุนการใช้ยาสมุนไพรในการรักษาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ทางโรงพยาบาลต่างๆรพสตเนี่ยนะก็มียาสมุนไพรไว้ให้บริการ รวมทั้งนวดแผนไทยต่างๆ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครบทุกแห่งครับ